ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร นายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร นางสาวเกศทิพย์ ควรพูลผล นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ นางสาวสุธิสา เกศเพชร นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ เข้าร่วมการประชุมโครงการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรม โดยมีดร.องอาจ เขียวงามดี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไม้ เป็นประธานในการประชุม และมีนางสาวชิดชนก กวางเสง ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไม้ เกษตรอำเภอกระทุ่มแบน หน่วยงานภาครัฐ เอกชน เกษตรกรและประชาชนเข้าร่วมการประชุม โดยดร.องอาจ เขียวงามดี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไม้ ประธานในที่ประชุม ได้ดำเนินการตามระเบียบวาระการประชุม โดยมีวาระเพื่อพิจารณาประกอบด้วย ร่างข้อตกลงร่วมกันของสมาชิกวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวท่าไม้ตำบลท่าไม้ การจัดการโครงการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรม ซึ่งการดำเนินการโครงการดังกล่าวเป็นการส่งเสริมให้ท้องถิ่น ชุมชนและหน่วยงานทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมและมีความพึงพอใจในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของตำบลท่าไม้ สร้างงานสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและเชิงวัฒนธรรมให้กับประชาชนชาวตำบลท่าไม้ พร้อมพัฒนาและจัดหาบริการในแหล่งท่องเที่ยว ประชาสัมพันธ์ จัดทำเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและเชิงวัฒนธรรม เพิ่มปริมาณนักท่องเที่ยว และมีความพึงพอใจอยากกลับมาท่องเที่ยวอีกครั้ง ด้านนายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร กล่าวว่านายศักดา เนติพัฒน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ได้มอบหมายให้ดำเนินการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมในพื้นที่ตำบลท่าไม้ เนื่องจากเป็นการขับเคลื่อนต่อเนื่องจากการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมระดับตำบลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เพื่อพัฒนาไปสู่ความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน และประชาชนในพื้นที่ให้มีความพร้อม สามารถบริหารจัดการพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรมอย่างเป็นระบบ และส่งเสริมให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลท่าไม้มากขึ้น ประชาชนในพื้นที่มีรายได้เพิ่มขึ้น ก่อให้เกิดชุมชนที่เข้มแข็งต่อไป
วันนี้ก็ที่เรานัดหมายกันมาประชุมก็คือการรวมกลุ่มนะครับเพื่อจะให้การท่องเที่ยวและเกษตรกรเราให้แข็งแรงยิ่งขึ้น เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันอยู่แบบ ทางใครทางมันตัวใครตัวมันก็ไม่ได้รวมกลุ่มกัน นะครับวันนี้ก็เลยเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ เกษตรกรท่านได้มีความคิดเห็นที่จะมารวมกลุ่มทางอบต.ท่าไม้ ก็เลยจัดเวทีที่ให้เขามารวบรวม ในระดมความคิดเห็น มาระดมสมองในการที่จะจัดทำกลุ่มของ เกษตรกร ว่าจะมีแนวคิดอย่างไร เราก็อบต.ท่าไม้เป็นแค่ผู้ประสานนะครับก็คือ เหมือนให้เขาแสดงความคิดความเห็น แล้วก็จัดที่ทำการให้เขาดำเนินการนะครับ
ปี หกหกเนี่ยนะครับทางหัวหน้าสภาเกษตรเนี่ย เรา ได้เข้ามาในพื้นที่เรานะครับเรามาคุยกันว่าเรา จะจุดมุ่งหมายเราจะทำยังไงผมก็บอกว่าผมอยากเอ่อจะรวมกลุ่มท่องเที่ยวต่างๆนะครับเพื่อเราจะได้ร่วมคุยกันเรื่องเรื่องปัญหาต่างๆแล้วก็จุดแข็งต่างๆที่จะ ขับเคลื่อนกลุ่มของเรานะครับก็พอดีปีนี้ได้ทาง อบต.นะครับได้สนับสนุนเราให้เราจัดตั้งเป็นกลุ่มชัดเจนขึ้นนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชน ท่องเที่ยวเกษตรท่าไม้นะครับแล้วก็ เมื่อเรารวมตัวกันแล้วเนี่ยทางโครงการก็จะมีการจัดหางบประมาณจัดให้ สมาชิกกลุ่มเราเนี่ยได้ไปศึกษาดูงานกลุ่มที่เขาประสบความสำเร็จแล้วแล้วได้ไป ดูว่าเขามีจุดแข็ง แล้วก็ประสบความสำเร็จด้านไหนเราจะได้เอามาพัฒนาในกลุ่มของเรานะครับ